VPOWER ดอกสว่านโรตารี่เจาะปูนคอนกรีต SDS Plus รุ่น 2319W ดอกสว่านคุณภาพสูงที่มืออาชีพเลือกใช้จริง ปลายคาร์ไบด์แฉก 4CUT เจาะทะลุตะแกรงเหล็กและคอนกรีต ผิวขัดทรายพิเศษช่วยป้องกันสนิมใช้ได้นานทนทั้งงานในและงานนอกอาคาร ออกแบบให้เจาะแม่นเจาะตรงเจาะลึกได้ในครั้งเดียว คายเศษปูนได้ไวไม่อุดตัน มีขนาดให้เลือกตั้งแต่ขนาดเล็กยันขนาดใหญ่ เริ่มต้นที่ 6.5 คูณ 110 มิลลิเมตรสำหรับงานเจาะทั่วไป การเจาะรูในผนังหรือพื้นเพื่อฝังพุก ไปจนถึง 25 คูณ 1000 มิลลิเมตรสำหรับงานหนักระดับโครงสร้างเจาะทะลุคานเจาะลึก งานระบบเจาะแนวร้อยท่อในโรงงาน ใช้งานได้กับสว่านโรตารี่หัวจักร SDS Plus ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Makita Bosch หรือแบรนด์อื่น ๆ ถ้าคุณกำลังมองหาดอกสว่านโรตารี่เจาะปูนเจาะคอนกรีต SDS Plus ปลายคาร์ไบด์แฉกเจาะผ่านตะแกรงเหล็กได้จริง เราขอเสนอ